ต้มซุปปลาแซลมอนค่ะ ก็มีน้ำต้มกระดูกหมูนะคะ ใส่ไปแล้วก็ใส่ผักอะไรที่อยากกินก็ใส่ค่ะ และนี่คือใส่ปลาแซลมอนเราทำเป็นชิ้นเล็กๆไว้แล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญจะอร่อยมากเลยค่ะ ใส่มันฝรั่งค่ะ นะแล้วต้มนะคะ แล้วก็การต้มปลาก็คืออย่าเพิ่งคนให้เดือดก่อนแล้วเราค่อยๆพลิกนะคะ ค่อยๆกลับ เนี่ยค่ะ แล้วมันฝรั่งนะคะ ปกติมันฝรั่งเนี่ยเราจะเวฟไว้ก่อน นะคะ เวฟไว้ก็คือประมาณ 5 นาที นะคะ ในถ้วยดิน นะคะ แล้วเราก็เอาที่สุกๆแล้วนะคะมาต้มจะไว เพราะถ้าเอาทั้งดิบๆมาต้มนี่มันจะสุกช้านะคะ เนี่ยค่ะ ซุปปลาแซลมอน เด็กๆชอบมากค่ะ เราจะเตรียมน้ำต้มกระดูกหมูไว้แล้วรสชาติจะกลมกล่อมนะคะ เดี๋ยวเราลองมาคนกันดูเลยนะคะ เนี่ยค่ะ พอคำเลยนะคะ แล้วก็ ปกติต้มปลาที่ไม่ให้คนตอนยังไม่เดือดเนี่ย ก็คือมันจะคาว แล้วก็จะเละค่ะ แต่พอเดือดแล้วอย่างเงี้ยเราก็คือคนได้ ก็เสร็จแล้วนะคะเนี่ย พร้อมเสิร์ฟค่ะ โอเคนะคะ ทำกินเองง่ายๆที่บ้านค่ะ